สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณนามิดะนะครับ เป็นอิรักสีเขียวนะ และตรงนี้ GG จอมยุทธนะครับ อเมริกาสีเหลืองนะฮะ แล้วก็โฟล่าอเมริกาสีส้มนะครับ ส่วนฝั่งนี้บูกาตี้นะครับ อิรักสีฟ้านะฮะ EG โฮแซม อิรักสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ BBC นะครับ อิรักสีแดงอีกแล้วนะฮะ BBC เนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามัน ย่อมาจากคำว่าอะไร ซึ่งมันย่อมาจากคำว่า British Broadcast Corporation นะ บริษัทสื่อมวลชนแห่ง British นะฮะเป็น ก็สำนักข่าว BBC นั่นแหละครับ ของประเทศอังกฤษสหราชอาณาจักรนะฮะ เราไหนนี่โอ้โหหมาเก็บทหารไปได้หลายคนเลยเมื่อไหร่มันจะตายมันยังไม่ตายนะตายแล้วพี่ <laughs> แบบ Tour of Egypt นะฮะ map คลาสสิกที่ผู้คนชอบเอามาเล่นกันนะฮะ โอ้สีน้ำเงินทำอะไรครับเนี่ย conscript บุกเลยนะครับ คุณสร้าง conscript สร้างทหารเกณฑ์มาแล้วสั่งบุกเลยนะครับ ตายหมดนะเสียเงินฟรีเสียเงินทิ้งเฉยๆนะ สีแดงออกแมงมุมมาแล้วครับ2ตัวนะ ยังไงต่อครับเดี๋ยวสีเขียว โรงรถอ๋อสีเหลืองและสีส้มสร้างโรงรถก่อนทั้งคู่นะฮะ สีส้มสร้างสนามบินแล้วเรดาร์ปลดล็อกพลร่ม อ๋อสีเหลืองมีเรดาร์อยู่ข้างฐานสีเขียวนะฮะ เมื่อกี้แมงมุมของใครโดดเข้าไปอ่ะดูไม่ทัน สีเขียวต้องสร้างลานซ่อมแล้วนะครับถ้าไม่งั้น มันจะพังไปเฉยๆนะฮะ จังหวะนี้โอ้ เดี๋ยวนะสีน้ำเงินเขาย้ายฐานใหญ่ขึ้นมาหรือเปล่า มันฐานใหญ่มันจะอยู่ มันอยู่ใกล้ศัตรูมากกว่าเดิม <coughs> โอเคสีเขียวโอ้สร้างลานซ่อมมาเพื่อเคลียร์แมงมุม เคลียร์เสร็จปั๊บก็ขายทิ้งเลยนะฮะอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการ เอาตังค์คืนนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับผม แต่ถ้าโดนเข้าเองเนี่ย ถ้าโดนแมงมุมเข้าอีกเนี่ยจะทำยังไงฮะ อันนี้ก็น่าสงสัย โอเคสีแดงสร้างหอเรดาร์แล้วนะครับ สีฟ้าก็เช่นกัน สีเขียวว่าไง สีเขียวโอเคมาแล้ว เหลือแต่สีน้ำเงินนะครับที่ยังไม่มีเรดาร์นะฮะ จะได้เห็น Desolator ฆ่ากันเองไหม เหลือง drop พลร่มบนหน้าผานะครับ GI 8 คนนะ โอเคยังไงครับ อย่างนี้ปึ๊บ ป้อมยิงเลยนะครับผม โอ้โห ระยะยิงไกลอยู่นะฮะ เพราะว่ามันอยู่บนเนินด้วยนะครับ ระยะยิงมันก็จะ ไกลขึ้นกว่ายิงในระดับพื้นที่เท่ากันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <coughs> แต่ถ้าหากว่าอยู่ใต้เนินเนี่ย ระยะยิงมันจะสั้นลงนะครับ อุ้ยแล้วรถเก็บแร่สีน้ำเงิน ยิงฟรีๆชิวๆเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ unit ที่อยู่ใต้เนินเนี่ย ระยะยิงมันจะ สั้นลงนะครับ มันจะยิงทหารที่อยู่บนเนินไม่ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เหลืองเข้าแล้วครับ เหลืองกับเงินนะครับ มี Mirage กับ อะไรนะ Grizzly นะฮะ Desolator วิ่งมาปั๊ม ยังไงครับ เขียวจะออกไหมไม่ออกนะฮะโอเคเรียบร้อยตายแล้วนะฮะ ข้างบนนี้มีTesla Coil ที่ ได้รับการชาร์จไฟเพิ่มเติมจาก Tesla Trooper และตรงนี้สีแดง <laughs> สร้างคอปเตอร์ออกมาเคลียร์ GI นะ GI ต้องย้ายลงมาข้างล่างก่อน เพื่อความปลอดภัยแล้ว ในขณะเดียวกันสีส้ม drop บนร่มข้างล่างนะครับ เจอ Desolator ปั๊มพื้นละลายหายไปกับตา Prism มาอีกแล้วครับจากคุณโฟล่านะฮะเรียบร้อย โอ้โห คุณโฟล่าสีส้มไม่ใช้ Mirage นะครับ ใช้ Battle Fortress กับ อะไรนะ Grizzly นะครับในการ support นะฮะ แต่ว่า Prism เนี่ยมันก็เป็น unit ที่โจมตีแรงนะ แต่มันเบา หมายถึงเกราะมันเบา คือตายง่าย เอาแล้วครับ ฝั่งซ้ายเริ่มบุกแล้วฮะ สีเหลืองใช้ Grizzly กับ Mirage นะครับ โอเค สีส้มเริ่มผลิต Mirage มาแล้ว การยิงเพิ่มเติมโรงรถบึ้มไปแล้วนะ สีเขียว เอ้ย สีฟ้าสร้าง Tesla Coil สร้างปุ๊บพังปั๊บเลยนะ สีฟ้าเข้ายากนะครับ เพราะว่าข้างใน Battle Fortress เนี่ยมันเป็น Guardian GI นะครับ มันจะยิงจรวดต่อต้านรถถังออกมา ทำ damage ให้กับยานเกราะได้ดีมาก เอาละลายอีกแล้ว GI นี่มีชะตากรรมที่จะต้องโดนธรณีสูบ สีฟ้าย่ำแย่แล้วครับ ไล่ไถเลยนะจังหวะนี้ อ๋อมี Guardian GI แล้วก็เป็น GI ธรรมดาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สีน้ำเงินคลุมโล่ให้สีฟ้านะฮะ หรือว่าสีน้ำเงินว่าอ๋อของสีฟ้านะ ยังไงครับ สีแดงคลุม IC ไหลไปหาสีเขียวฮะ สีเขียวจะทำยังไงต่อครับผม อ้าว IC หมด สีเขียวไม่ไหวนะครับ มันสู้กำลัง สู้จำนวนไม่ไหวนะครับ ต้องเอาเหลือง เหลืองต้องมาช่วยยิงนะครับ แฮร์ริเออร์สีลำลุมทิ้งระเบิด ลืมปิดเสียงนี้ด้วย ปิดก่อน ปิดก่อน ยังไงครับ สีส้มก็ยังไม่เข้าฐานสีฟ้าสักทีนะเอาปริซึมมายิงไรโน่เหรอครับ โอ้โหปริซึม3บ้างมันเกือบพังนะเนี่ย ยิงแรงมาก แล้วยังไงครับ สีฟ้าจะเอาไรโน่ไปเก็บปริซึมไม่เก็บนะฮะ เรียบร้อย สีเหลืองมารอบทหารไว้หลังฐานสีแดงด้วย แล้ววิ่งมาอย่างนี้โดนยิงตายเรียบร้อยหมดนะฮะ โอ้ยังเดือดครับ ลงรถออกไปโรงไฟฟ้ากับฐานใหญ่ก็เป็นอันจบนะครับ เรียบร้อยครับ คุณบูกาตี้นะฮะ สีฟ้าไปแล้วนะ สีแดงออก คีรอฟมาทำไงครับ จะไหวไหมฮะ จังหวะนี้ จริงๆ น่าจะ cancel คีรอฟแล้วไปสร้างอย่างอื่นแทนนะ คุณ BBC ไรโน่เงี้ย ต้องปั๊มออกมาเยอะๆแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ สีน้ำเงินขอ GG นะครับ กูดเกมไปแล้วฮะ แมงมุม ถ้าไม่เป็น แต่แมงมุมออกมาโดนปีซึมยิงตายในทันทีนะ เรียบร้อย อ้าวเขียวเข้าครับ แดง กันได้ไหมครับ 2 ทาง โอ้2 ทาง 3 ทับนะฮะ สีแดงคนเดียวไม่ไหวนะครับ กองทัพตัวเองก็ไม่มีนะ ต้องกดยอมแพ้ไปนะครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณโฟล่า คุณจอมยุทธ แล้วก็คุณนามิดะนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ